ค่ะสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้พ่อควานก็จะพาน้องขวัญไปหาน้องแอนนะนะคะ ก่อนจะไปหาน้องแอนน้องขวัญก็จะแวะไหว้ ไหว้นศาลประกรรมณวัดป่าเจียงนะคะ เล่นน้ำยามเช้าๆนะ ก็จะล่าเริงนะคะแม่แม่ค่ะนี่เพิ่งอาบน้ำเสร็จนะคะดูสิคะ วันนี้ล่าเริงแต่เช้าเลยนะคะเพราะวันนี้ฝนไม่ตกนะคะ ก็เลยไม่เหงานะไม่ซึมนะคะถ้ายามไหนฝนตก นางก็จะซึมซึมนะคะเพราะตอนคืนไม่ค่อยได้นอนนะคะแม่แม่ค่ะ ฝนมันตกเลยไม่ได้นอนนะคะ ดูดูทักทาย ช้าง หุ่นช้างนอนนะคะ
บน
<laughs> จับเลยลูกเกาะเลยเออหวัดดีค่ะหวัดดีครับ หวัดดีจ้าเลยลูกหวัดดีจ้าหวัดดีจ้าเออ
เออเออเว้ย
ไหนจะไปไหนไหนไหน
โอ้แม่นี่เนาะ
<laughs> ตื่นตื่น ไหว้ลูก
โอบเลยกันเนาะ
<laughs> วันนี้ วันนี้ล่าเริงแต่เช้านะคะ วันนี้ฝนไม่ตกนะคะแดดก็เริ่มออกแล้วนะคะ
มา
อืมไหว้เร็วล่ะไหว้ศาลประกรรมลูกไหว้ นี่นะศาลประกรรมณวัดป่าอาเจียงนะคะแม่แม่ค่ะ
บนสูง สูง เสียงไว้
นี่ไหว้เลย
บนสูง
สูงย่อขาด้วยลูกย่อขาด้วยขาขาเร็ว
เสียง ขาเลยขา ขาไว้
ขา
หอสะบัวขาขา จ้าหน่อยแล้ว บนสูงบน
นี่ไหว้อีกเลยไหว้ไหว้นี่นะคะเป็น
อ่า บนสูง
ศาลประกรรมณวัดป่าอาเจียงนะคะวันนี้พ่อควาน
เสียง
ก่อนจะไป ข้างล่างไปหาน้องแอนพ่อควานก็ให้
มา มา มาหันหน้ามานี่มาบนสูง
ก็ให้ก็ให้น้องขวัญนะคะมาไหว้ศาลประกรรมนะคะวันนี้ลูกอืม
สูงไว้ บนสูงบน สูงมา
ลุงเลยเออ
บนสูง
นี่นะคะเป็นศาลประกรรมณวัดป่าอาเจียงนะคะ
ขาด้วยขา ขา ปฏิจ้าเร็วช่วย
ดีจ้าเร็ว
เสียงไว้ จ้าหน่อยเร็ว
จ้าแม่แม่หน่อยเลยลูกจ้า อ่านเข้าเข้าไหว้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 ข้างในมาอีกแล้วลูก
มา
ไหว้ข้างในไหว้นะศาลประกรรมณวัดป่าเจียงเลย
มา เฮ้ย
เห็นแต่เจียงเราตะเกียบเพลาะนะ
มา
ก็ก็ตะเกียบเขาหน่อย
สวัสดีค่ะแล้วนอนลงช่วย
หวัดดีเลยหวัดดีเลย แต่เพลาะนะเดินแต่เพลาะนุฟันแต่ทั้งในนี่เลย
ช่วย
ตัวอยู่ตู้ต้นเลย
ช่วย
ตัวอยู่ตู้ไอ้นึงแต่เขาหน่อยตะเกียบ ตัวแบบ เออตัว
เฮ้ยเลย
กลัว กลัวหักงา
เฮ้ยเจ๊มือเจ๊
เจ็บเลยลูกเจ็บเลยเจ็บแล้วกลับงามเลยกลับเออกลับไหว้นะ อ่าถูกนะ
นอนลงเฮ้ย
อ่าขอพรนะคะน้องขวัญขอพรณศาลประกรรมณวัดป่าเจียงนะคะอาศัยอยู่ทุกวันนะคะ
สูงเลยสูง
คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองพังน้องขวัญด้วยนะคะ สุขภาพแข็งแรงโรคภัยไข้เจ็บขอจะมีนะคะน้องขวัญขอพรนะคะ
จ้าหน่อยเร็ว
จ้าเลยลูก
เสียง
โอ้น่ารักจังเลย
สูงนะสูง
อืมมาขอพร
นี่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 ตีกูนะนี่ตีตีเออ
นี่น้องขวัญสุขภาพแข็งแรงนะคะ
จ้าเร็วบนสูง เฮ้ย
วันนี้ไปกินผลไม้กับออนไลน์กับ พี่แอนก็ขอให้ ดีๆนะคะขอให้มี เอฟ ซี
บนเฮ้ย
เอาคะแนนมา ช่วยหน่อยนะคะ
บนสูงเอ้ย
นี่จ้าบนสูงเลย
จ้าเลยบน
จ้าเร็วจ้าเร็วจ้าขอบคุณค่ะนี่นะคะ เป็นศาลประกรรมนวัดป่าเจียงนะคะสวัสดีค่ะศาลประกรรมนวัด อาเจียงลูกช้างขอพรนะคะ ขอลูกช้างมีแต่ความสุขสมหวังคิดสิ่งใดก็ขอให้ลูกช้างสมปรารถนาด้วยนะคะ นี่ บริเวณวัดป่าเจียงนะคะแม่แม่ขา นะน้องขวัญ ไปหาพี่แอนมาลูก ตามพ่อไปแล้วนะคะวันนี้น้องขวัญไม่ได้ไปหาแม่นะคะวันนี้แดดจ้าเลยนะคะ <laughs> ไม่ร้องเลยเหรอไหว้แล้ว ไหว้ขอพรแล้วอ้าวถูก่อนถูก่อนเนื้อเอาเลยลูก เอาเบาๆลูกเบาๆ เบาๆนะคะอยู่เห็นต้นไม้ที่ไหนไม่ได้เลยนะคะนี่นางชอบถูมากเลยนะคะแม่แม่ขา โอ้ขนร่วงหมดแล้วลูก ดูสิคะ เอาแม่มาถ่ายทางนี้หันหน้าไปทางโน้นลูก <laughs> นี่หันหน้ามานี่ลูก <laughs> พ่อเรียกแล้วเดี๋ยวพ่อไอแล้ว <laughs> พ่อเรียกแล้วพ่อเรียกแล้ว <laughs> อันนี้ก็เป็นเสือนะคะหุ่นปั้นนะคะบริเวณวัดป่าเจียงนะคะแม่แม่ขา สวัสดีค่ะท่านพระพิฆเนศ นางงองขวัญก็เริ่มไปแล้วนะคะ ไปหาพี่แอนแล้วไปแล้วลูก เดินตามพ่อไปแล้ว
ใครจะขึ้นซาเล้งมาเลย
ขี่เลยลูกโอ้หักไว้แล้วหักไว้แล้วเก็บก่อนหนูจะอย่าไปก่อนพ่อเลยนะคะ จะไปก่อนพ่อเลยนะคะแม่แม่ขา ตั้งท่ารีบไปเลยนะคะ ตั้งท่าเลยนะคะ ตั้งท่าเลยนะคะไปแล้วนะคะ ไปแล้วเออไม่ต้องตื่นลูกไปเลย มาเร็วลูก มาเร็วเร็วแม่อยู่ทางนี้แม่อยู่ทางนี้มาเร็ว ได้ยินได้ยินเสียงปุ๊กกี้อยู่ในป่านะคะแม่แม่ขา ได้ยินเสียงน้องปุ๊กกี้นะคะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เฮ้ เก่งจีเก่งจีมามามาเร็ว
อยู่ไว้มา
ทักทายกันนะคะแม่แม่ขา ทักทายนะคะ ยามเช้าเช้าเลยนะคะวันนี้ทักทายพี่ปุ๊กกี้นะคะนู่นปุ๊กกี้อยู่ในป่านู่นนะคะ เริ่มแล้วนะคะ เริ่มอยากจะไปหาปุ๊กกี้แล้วนะคะ อันนั้นปุ๊กกี้นะคะ ทักทายกันนะคะแม่แม่ขาทักทายปุ๊กกี้นะคะ ลงมาจากวัดป่าเจียงนะคะจุดนั้นจะเป็นจุดของปุ๊กกี้นะคะนี่แม่สร้อยนะคะนี่แม่สร้อยจะมัดไว้จุดนี้นะคะ ตื่นนะคะทักทายพี่ๆนะคะ เออแม่สร้อยก็ทักทายเหมือนกันแล้วนะคะ
เอาดิ เอาดิ อยู่ไหมอยู่ไหมอยู่ไหม อยู่ไหมอยู่ไหม
เฮ้เบาลูกเบาเดี๋ยวยายเจอพี่แอนแล้วเดี๋ยวยายเจอพี่แอนแล้วลูก
ว่าขนาดกีแล้วมันก็จำก็ยังกูหล่อจี้ว่ะ
มาเร็วมาเร็วนี่พี่แอนอยู่ทางนี้มาเร็ว
ซาเล้งมาจี้ลุง
มาเร็ว
ซาเล้งจอดไอ้ก็ยังกูเนี่ย ยี่ว่าตู้ตู้ตู้แม่ยา
มาเร็วมาเร็ว
เยอะเยอะ
เร็วเร็วเร็วนี่นี่มาหาพี่แอนแล้ว ดูสิคะแม่แม่ขา พ่อควานไม่มาก็ไม่ยอมมานะคะอ้อนแล้วนะคะอ้อนพ่อ พ่อควานแล้วนะคะ นู่น นู่น
อยู่กันบางอย่าง
มาแล้วมาแล้วเร็ว
รถอยู่ทางนี้เนี่ยรถรถอยู่ทางนี้เนี่ยรถ
เร็ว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  มาทางนี้ลูกมาทางนี้เร็ว นู่นพี่แอนอยู่นู่นพี่แอน เรียกน้องไปหน่อยเร็ว โอ้ขวัญจ๋า นู่น นู่นเห็นตาไหมนู่น มาเร็วมาเร็ว
วางเอเลย
นี่นี่ไปหาไปหาไปหาพี่แอนมาทางนี้ลูกมาทางนี้เร็ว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 
ไอ้
เร็วเร็ว
เออ
ขวัญจ๋า
ดูนี่สิ
ใช่เนี่ยจูบนนี่ก็ได้กินจูบเลย
โอ้ยอะไรเป็นงามเดินเลยไหมนี่นี่เยอะไหม
มานี่เร็ว มานี่มานี่
ฮะ
นี่พี่แอนอยู่ทางนี้ลูกนี่พี่แอนมาอยู่ทางนี้นะคะ
หมาติด
นี่ไปหาพี่แอนเร็ว นู่นพี่แอน ดูมานี่ พอควานไม่มาก็ไม่ยอมมานะคะแม่แม่ค่ะ
ใช่ไหมใช่ไหม
โอ้ดูพี่แอนสิคะ พี่แอนน้องมาแล้วลูก ดูพี่แอนสิคะ พี่แอนรถถังนะคะโอ้โยนมาแล้วโยนมาแล้ว เห็นอะไรไม่ได้เลยนะคะนางจะโยนมาเลยโอ้โยนมาแล้ว
เออ ไม่เด้อ โยนจงสร้างเลยเอ็น
นั่นหยุดหยุดตื่นแล้วเหรอลูก อันนี้ก็เป็น ต้นไผ่ไม้ไผ่นะคะนี่เอาไว้ให้ น้องขวัญกับพี่แอนกินนะคะนี่ ฮะน้องขวัญจ้าจ้าแม่แม่ เอฟ ซี หน่อยเลยลูก
จ้าไหนเร็วบนสูง
จ้าเร็ว
ยัง
สวัสดีค่ะฝากแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ
ยัง
ช่วยกดไลค์กดติดตามช่องพังน้องขวัญนะคะช่วยกด subscribe
ยัง
กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะคะ อีกแล้ว
ยังแล้ว
เสียงแล้ว
ยัง
สวัสดีค่ะ